ครีมทาผื่นผ้าอ้อมหน่อยค่ะ ลูกเกาจนเป็นแผลโอ้โห ผื่นผ้าอ้อมนะคะ เป็นอะไรที่ปวดจิตปวดใจปวดหัวสุดเลยนะคะ ที่บ้านนะคะจะใช้เป็นครีมทาผื่นตัวนี้นะคะ ของละมุนจริง ๆ คือทาผื่นได้ทั้งที่หน้าเนื้อตัวแขนขานะคะอวัยวะหรือว่าก้นลูกน้อยก็ทาได้เช่นเดียวกัน อันนี้ใช้จริงอ่ะคือแบบจนแบบแทบจะไม่เหลือนะคะเนาะติดมือเลยแม่ <laughs> แบบนี้เลยนะคะ ก็ทาลงไปนะคะ ตรงบริเวณผื่นนะคะที่มีปัญหานะคะ ด้วยตัวครีมของเขาเองนะคะ จะช่วยฟูผิวหนังส่วนนั้นให้ผิวแข็งแรงนะคะช่วยลดการเกิดผื่นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องผื่นของเด็กนะคะ ไว้ใจนะคะ เลือกใช้เป็นครีมทาผื่นละมุนค่ะ ทาที่หน้าเนื้อตัวแขนขานะคะ แล้วก็ผื่นผ้าอ้อมลูกได้เช่นเดียวกันควบคู่กับการดูแลผิวหนังตรงส่วนนั้นนะคะ ให้แห้งแล้วก็สะอาดอยู่เสมอนะคะ หมายถึงว่าเวลาที่ลูกหาฉี่หรือว่าอึเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำความสะอาดนะคะ ล้างน้ำสะอาดหรือว่าผลิตภัณฑ์สำหรับล้างส่วนนั้นโดยเฉพาะซับผิวส่วนนั้นนะคะ อย่างเบามือจากนั้นก็ทาครีมทาผื่นนะคะปล่อยให้ผิวก้นลูกน้อยนะคะ ได้สัมผัสกับออกซิเจนบ้างนะคะเท่านี้นะคะผื่นของผิวหนังส่วนนั้นนะคะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นพิกัดครีมทาผื่นหรือว่าทาผื่นผ้าอ้อมนะคะ จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ